แต่ต้องนี่ขอบคุณแม่ฝ้ายก่อนเลยแม่ฝ้าย ขอบไอ้ขอบคุณพี่หนุ่มก่อนขอบคุณพี่หนุ่มพี่หนุ่มโหนกระแส อ่าหลังจากเสร็จรายการพี่หนุ่มให้ให้ให้คำพูดมานิดนึงคือว่าบอย ยังไงเองก็ต้องทำ ทำให้ได้อย่างที่เองพูดนะ เองต้อง ต้องต้องทำให้เขาดูนะ นะครับผมจุดเริ่มต้นตรงนั้นแล้วก็มาเนี่ยครับผมมา support มาช่วยผมมาให้ผมได้ลอง อะไร หลายๆอย่างมาให้ความรู้ผมมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่เลย ต้องคนนี้เลย ครับผม ที่ช่วยผม ช่วยผม แต่ผมเขาไม่ได้ให้ผมฟรีๆเหมือนกันนะผมก็ต้องเอาแบบเอา เอาเอาเหงื่อเอาความสามารถ เอาไป แลกกับอีตรงนั้นมา แต่เนี่ยครับผมเนี่ยผมกำลังใช้ความสามารถ ผมความสามารถของผมที่ว่าครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดว่า ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมสามารถทำทำได้ แต่ มันต้องพยายามมันต้องพยายามครับผม ไอ้เนี่ยอย่างวันนี้ไลฟ์แรกไลฟ์แรกผมนี่ใส่ตะกร้ายังไม่เป็นเลยแต่อยากขายของ <laughs> นะครับผมช่วย ช่วยพ่อกดตะกร้าด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับผม โอ้
ลองดูดีน่าจะปู
หัวใจจะวายเป็นอะไรล่ะครับวันผมว่าน่าจะหัวใจจะวาย ครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิต อืม อืมโอ้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
อืมเดี๋ยวเอาต้มมาใส่
อุ้ย อีกหน่อย สี่ร้อยบ้านโอ้โหขอบคุณครับผมผมไม่รู้นะว่าผมจะต้องไปกดไปดูอีตัวอีตรงไหนขอบคุณนะครับผม แค่กดตะกร้าได้ผมก็ดีใจแล้ว <laughs> ครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดสั่งกดตะกร้านะครับผมอ่า วันนี้โปรโปรครอบครัวสุขสันต์อ่า ครับผม ครอบครัวสุขสันต์อ่าจากปกติเก้าร้อยกว่าบาท เก้าร้อยกว่าบาทเท่าไหร่ผมจำไม่ค่อยได้ วันนี้จัดโปรจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่ง สองเก้าเก้า สองเก้าเก้าซื้อส้ม แถมแดง ซื้อแดง แถมส้ม ส้ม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 โห พอดีในหัวสมองไปคิดถึงว่าเจ้าเจ้าพู่กันมาสอน มาสอนไลฟ์ขายของเอ๊ะวันนั้นมาสอนภาษาจีนอีกโอ้ หัวใจล้านหนึ่งแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับหัวใจหนึ่งล้านขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อืม เนี่ยครับผม ผมต้องขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจครับ นะครับผมผมก็จะได้มีแรงสู้ต่อไป แต่ผมให้คำมั่นสัญญาเลยว่า ทุกๆกำลังใจ ทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่มาช่วยอุดหนุนผม ส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไว้ทำบงทำบุญอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้ตามคำมั่นสัญญา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาไป ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในการทำงานอะไรประมาณนี้ผมจะใช้เงินทุกบาททุกทุกสตางค์ให้คุ้มค่ามากที่สุดครับผม ห่อแดงห่อแดงห่อแดงอะไรนะครับขอเม้นอีกทีหนึ่งดูไม่ทัน ครับผม ครับ แม่นกน้องบีมทำไมอ๋อแม่นกแม่นกน้องบีมนี่ครับผมอีกอีกหนึ่งบุคคลอีกหนึ่งบุคคลที่ห้ามลืม คนนี้เขาก็ support ผมนะตอนที่ว่าผมผมไม่ได้ อยู่ณจุดนี้ยังไม่ได้เป็นผู้รับเหมาเรื่องนี้ครับผมก็แม่เสียพ่อเสียก็อยู่กับ แม่นก แต่เขาก็คือน้าน้าผม น้าผมเนี่ยครับผม support ผมตลอด support ผมมาโดยอยู่เลยและบุญคุณผมไม่เคยลืมนะ เดี๋ยวจะกลับไปหาเขาแล้วน้องชายผมอีกอีกหนึ่งคน คิดถึงมันมาก ครับผม ครับ อ๋อเรื่องแม่ลำเพยเรื่องแม่ลำเพยไม่ต้องห่วงครับผมคุยกันเรียบร้อยแล้วแม่เขาจะไม่เอาเงิน แม่เขาว่าเขาโอเคแล้วเขาอะไรแล้วแต่ผมไม่ยอมไงผมไม่ยอมผมโทรหาเขาเลยณวันนั้นพอรู้เรื่อง ผมโทรหาเขาเลยว่าเออแม่ไม่ได้นะครับแม่เพราะว่า อ่า ผมตั้งใจผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมต้องให้แม่ คำพูดต้องเป็นคำพูด อ่าเรื่องใช้หนี้งานแต่งของของแม่ลำเพยก็ก็คือดีใจกับกับกับแม่ครับผมว่าเออเขาได้ปลดล็อก ปลดความทุกข์ของเขาณอีตรงนั้นแล้วแต่ผมผมเองผมยังไม่ปลดล็อกณอีตรงนั้น อ่า คือมีความสุขในระดับหนึ่งตรงที่ว่า ได้ลูกคืนมาแล้วได้ลูกคืนมาคือได้ความสุข จากลูกๆคืนมาแต่ว่า มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงไหนมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงที่ว่าผมยังไม่ได้ใช้หนี้แม่แต่ผมบอกแม่เลยว่าแม่ยังไงแม่ก็ต้องรับเงินผมแต่ถ้าว่าแม่รับเงินผมไปแล้วแล้วแต่แม่เลยว่าแม่จะไปทำยังไงแม่เอาไปทำบุญก็ได้ครับผมผมก็จะได้ได้บุญด้วยแม่ได้บุญด้วยผมได้บุญด้วยหรือว่าอ่านะเอาเก็บไปอ่า ส่งลูกเรียนอะไรประมาณนั้นนะแล้วแต่แม่เลย แต่ว่าผมขอนะครับแม่ผมขออันอันนี้คือผมผมคุยกับกับกับแม่ลำเพยผมขอผมขอให้ผมได้ทำหน้าที่ของผมผมขอให้ได้ทำในคำพูดของผม ให้มันเสร็จสิ้นเท่านั้นเองครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อพู่กันพู่กันพู่กันผมเอาอย่างนี้เอาเรื่องเดี๋ยวเคลียร์เรื่องดราม่าเกี่ยวกับพู่กันคือ พู่กันเขารู้ดีว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงถ้าว่าผมพูดยังไงผมก็ต้องเป็นแบบนั้นแต่เรื่องอ่าแต่ตอนนี้อ่าลูกมีรายได้มีอะไรให้ผมให้นะครับให้ให้ ลูกให้ ลูกให้แต่ว่าผมผมก็ต้องเก็บไว้เก็บไว้เพื่ออีอาไปไป อุ้ย เอาไปให้อ่าเพื่อให้ทางแม่แม่ลำลำเพยด้วย ถามว่าลูกให้ไหมลูกให้ลูกให้ทั้งสองคนเลยไม่ใช่แค่พู่กัน
ใช่
แมงปอก็ให้ครับผมแมงปอให้ด้วย ฮะ เนี่ยผมถึงการันตีกับเด็กสองคนนี้ครับผมเขาเป็นคนขยันแล้วเขาก็เป็นคนเก่งแล้วเขาเป็นคนที่ รู้คุณ ครับผมพูดไปด้วยครับผมขายของไปด้วยโอ้ยลืม ครับผม ครับผมเอา เลสซี่วันนี้ จัดโปรครอบครัวสุขสันต์อ้าวนี่เอาไปจริงไปจังเป็นทางการเลยนะครับผม วันนี้เลสซี่ จัดโปรครอบครัวสุขสันต์ของน้องพู่กันแมงปอ ซื้อส้มแถมแดงซื้อแดงแถมส้มเอาไปเลยจากปกติเก้าร้อยเอ้ยเก้าร้อยกว่าบาทน่าจะใช่เอา จัดไปเลยครับผม โปรวันนี้สองเก้าเก้า กดตะกร้าด้วยครับผม สองเก้าเก้า กดตะกร้าด้วยครับผมอ้าว อ้าวพ่อบอยเริ่มแล้ว <laughs> ครับผม ครับพ่อบอยขายเก่งขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับผม อ่า ครับผม เอา สองแปดสี่อ๋อแสดงว่าได้ราคาถูกกว่าพอกดในตะกร้าโอ้โหครับผมยินดีด้วยครับผมแต่ว่าโปรโปรอีตรงเนี้ยสองเก้าเก้าเนี่ยคือผมก็ก็ก็ ทำตามไอ้ที่ว่าที่ว่าได้ได้ได้ข้อมูลมาแต่ถ้ากดในตะกร้ายังไงก็ต้องได้ส่วนลดอยู่แล้วครับผม ฮะ มันมีส่วนลดครับผมไอ้ตัวที่ว่าจากอ่าโปรสองเก้าเก้าเนี่ยพอกดลงในตะกร้าเนี่ย อ่ามันก็จะลดลงมาอีกไม่ถึงสองเก้าเก้าครับผมไม่ถึงสองเก้าเก้า ลองเอาสองเก้าเก้ามาหารหกสิบ ตกซองไม่กี่บาทเอง แต่แลกด้วยคุณภาพแลกด้วยด้วย อันเนี้ยผมคิดว่าคุ้มครับผมคุ้มคุ้ม คุ้มมาก ห้าร้อยบาทแล้วโอ้ยขอบคุณครับดูยังไงเนาะเหรอห้าร้อยบาทแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ ครับผม อืม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับทะลุอะไรนะครับผม ห้าร้อยบวกโอ้โหขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับผม โอ้โห ครั้งแรก ผมต้องขอขอบพระคุณในวันนี้ในโอกาสในวันนี้มากๆครับผมเป็นครั้งแรกของผมแต่ว่าแต่ว่าสนับสนุนแล้วก็อืมเอ็นดูผมแล้วก็ช่วยผม บุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเลยผมจะไม่ลืมเลยนะครับผมแล้ว อ่า รายได้ที่ผมได้มาผมขอสัญญาว่า ส่วนหนึ่งผมจะต้องเอาไปทำบุญ ผมเอาไปทำบุญแน่ๆครับผมก็ตามวัดเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไปแล้วก็ส่งบุญอ่าส่งผลบุญให้กับอ่าทุกๆทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนที่ช่วยอุดหนุนที่ช่วยอ่า อ่าที่เอ็นดูผมที่ ที่ช่วย อุดหนุนผม ขอให้ส่วนบุญ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ว่าผมทำ อ่ากลับคืนไปให้พวก เอฟ ซี ทุกๆคน กับลูกค้าทุกๆคนนะครับผม ครับผมขอบคุณครับพูด ตาก็ไม่ค่อยดี หกพัน บ้าน <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ หนึ่งห่อมีสามสิบซองครับผมหนึ่งห่อมีสามสิบซองเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งห่อเขาไม่เรียกหนึ่งห่อพูดหนึ่งห่อมันเชยครับผมพู่กันบอกว่าเขาเรียกหนึ่งกระสอบ เขาเรียกหนึ่งกระสอบ หนึ่งห่อไม่ได้ หนึ่งห่อคือข้าวมันไก่ <laughs> อันนี้ใหญ่กว่าข้าวมันไก่ครับผมเขาเรียกกระสอบหนึ่งกระสอบมีสามสิบซองครับผม โปรวันนี้ หนึ่งกระสอบ ซื้อหนึ่งกระสอบ แถมหนึ่งกระสอบเอาไปเลยหกสิบซองอันนี้เคล็กซอง ครับผม อ๋ออุ้ย ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผม ขอบคุณครับ ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมยี่สิบเจ็ดนี้เดี๋ยวเจอกันนี่เลยบ้านแม่ฝ้าย บ้านแม่ฝ้าย บ้านแม่ฝ้าย บ้านพ่อบอลนะครับผมเดี๋ยวต้องไปไปดูไอ้ตัวกระเบื้องไม่ได้ดูแล้วตอนนี้ต้องทำแล้วบอรอบที่แล้วไปอ่า ก็เหมือนว่าไปได้พูดคุยกัน พูดคุยกันอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็อ่าไป ช่วยขายของแต่ว่ารอบเนี้ยไปแล้วครับผมไปแล้วไปปูกระเบื้องแต่ใจจริงอ่ะไอ้พู่กันเนี่ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่ปูกระเบื้องเก่งนะครับไอ้พู่กันเนี่ย สอนวันเดียวเองสอนวันเดียวไอ้นี่รู้รู้เรื่องเลย พูดละ love TikTok คืออะไร love TikTok อ๋อครับผม love ครับผม love มาก <laughs> love ติ๊ก love TikTok มากๆครับผม